นี่ก็คือดอกลำโพงซับวูเฟอร์ขนาด 8 นิ้วที่สามารถฟังเพลงได้ทุกแนว แล้วก็ที่สำคัญเลยคือว่าสเปคของเขาคุ้มค่าต่อราคามากที่สุดครับ เพราะว่าดอกลำโพงตัวเนี้ยมีราคาไม่ถึง 1,000 บาทนะครับ สำหรับดอกลำโพงตัวเนี้ยเขาก็จะเป็นของทางแบรนด์ Platinum X ครับ ชื่อรุ่นก็ตามนี้เลย แล้วก็ในส่วนของตัวราคาของเขานะครับผม เขาก็จะมีราคาเต็มอยู่ประมาณสัก 900 บาทนะครับ แต่ว่าถ้าคุณไปหาส่วนลดมาใส่เนี่ย คุณก็จะได้มาประมาณสัก 600 ถึง 700 บาทเองนะครับผม ถือว่ามีราคาที่ค่อนข้างคุ้มค่าเอามากๆครับ แล้วก็ในส่วนของตัวหน้าดอกของเขาก็จะเป็นหน้าดอกทรงโดนัทโตนะครับผม สำหรับโดนัทของเขาเนี่ยโตมากๆครับ หนาถึง 30 มิลกันเลยนะครับผม แล้วก็จะมาพร้อมกับตัวหมวกที่จะเป็นหมวกเคฟลาร์สีดำสวยงามแบบนี้ครับ แล้วก็ในส่วนของตัวโครงของเขาก็จะเป็นโครงหล่อสีดำแบบนี้นะครับผม ค่อนข้างที่จะดูดุดันเอามากๆ แล้วก็ในส่วนของตัว voice coil ของเขาก็จะเป็น voice coil ขนาด 50 มิลนะครับผม ถือว่าค่อนข้างที่จะใหญ่สุดๆเลย แล้วก็ในส่วนของตัว voice ของเขาก็จะเป็น voice คู่ข้างละ 4 โอห์ม แล้วก็จะเป็นขั้วแบบกดแบบนี้ครับ แล้วก็แม่เหล็กของเขานะครับผมก็จะได้เป็นแม่เหล็ก 2 ชั้นด้วยนะครับผม ราคาไม่ถึงพันแต่ว่าได้แม่เหล็ก 2 ชั้น แม่เหล็กของเขาเนี่ยก็จะหนาอยู่ที่ 140 คูณ 40 มิลนะครับ นั่นก็คือหนาละชั้นละ 20 มิล แล้วก็เขาก็จะมีช่องระบายอากาศตัว voice coil ให้ด้วยนะครับผม แล้วก็จะมีตัวตะแกรงให้อีกครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะมีสเปคที่ค่อนข้างโหดเอามากๆนะครับผม แต่ว่าราคาเนี่ยไม่ถึงพันนะครับ สำหรับน้ำเสียงคุณก็ไปฟังในคลิปนี้กันได้เลยครับผม
แม่เอ๋ย ลูกเฮ็ดเวียกนั้นบ่ได้ ลูกย้านเล็บนั้นหัก ย้านเล็บดำขอนอนพัก เลิกเบิ่งหนังโทรหาเพื่อน อย่ามาเตือนก็ตามโดน บ่อ่อนซ้อนดอกเรื่องอื่น ตื่นสวยๆมาอาบน้ำ แล้วทาแป้งแต่งแต่กายแท้นา
สำหรับน้ำเสียงของดอกลำโพงตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะเพราะเอามากๆนะครับ เป็นดอกลำโพงที่มันจะติดนุ่มเป็นหลักแล้วก็ติดแข็งเป็นรองนะครับ แอดแมวก็จะให้มันแข็งราวๆสักประมาณ 40% นุ่มราวๆสักประมาณ 60% นะครับผม คุณสามารถนำดอกลำโพงนี้ไปฟังได้ทุกแนวเลยนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญเลยคือว่าขนาดของตัวลูกเบสหรือว่าขนาดของตัวเนื้อเบสของเขานะครับ ค่อนข้างที่จะโตมากๆ เพราะว่าขอบโดนัทของเขานะครับ มันหนามากกว่าพวกดอก DM หรือว่ามันหนามากกว่าพวกดอก HK ที่แอดแมวรีวิวมาก่อนหน้านี้อีกนะครับผม ลูกเบสเนี่ยลูกโตๆอิ่มๆจุกๆกันเลยนะครับผม ถ้าหากว่าใครสนใจอยู่ก็จัดได้เลยไม่มีปัญหาครับ หรือว่าถ้าใครยังตัดสินใจไม่ได้ แอดแมวก็แนะนำว่าให้ไปดูคลิปรีวิวเต็มในช่องวิญญาณแมวเทียบแดงนะครับผม